เฌอเบ็ทพาเนี่ย
อืมขายไม่ดีเลยวันนี้ลูกค้าสงสัยไปซื้อกันแต่ลาบูบูหมดแล้วเนี่ยไม่มีใครสนใจมอลลี่เลยอุตส่าห์ได้มากล่องนึงเนี่ยที่เรามีโชว์มากมายเลยนะนี่คือร้านโมเดลของเรานะครับ นี่คือร้าน Pop Mart ของพ่อเอ็มเองนะเนี่ยมีหลายแบบเลยนะ มาดูได้นะครับผม วันนี้จะมีลูกค้าไหมเนาะวันนี้มาเปิดกล่องสุ่มใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวนี้
มีลูกค้าโผล่มาหนึ่งคนนะพ่อเอ็มสองคนละ
เอาเอาโอ้มาสองคนเลยอะโอ้อันนี้อันนี้เปิดยังไงนะครับ
กดนี่นี่นี่
อ๋อ
โอ
อ๋อ
แล้วก็ครับ
้
อ๋ออ๋อโอ้โหอันนี้เป็นเจ้าของร้านปะเนี่ย อ๋อนี่คือกล่องสุ่มนะครับนี่คือ
หันหน้ามาค่ะหันหน้ามาค่ะเชเบต
ไปไปไป
นี่คือกล่องสุ่มนะ
โอ้ประตูดันได้ชุดอันเลยค่ะ
โอ้ยป้า
อ่า อันนี้ อันนี้นะครับ ก็ขายอยู่กับกล่องละสี่ร้อยสามสิบแล้วกันนะ
งั้นขอเหมาเลยค่ะ
ไม่ได้
เหมาเลยเหรอคะ
เราต้องให้ทุกคนได้ทุกคนแต่ว่าถ้าใครอ่ะ ถ้าใครเปิดแล้วได้ตัว secret เนี่ย เนี่ย อันเนี้ยนะเนี่ยจะมีตัว secret อยู่เนี่ย ถ้าใครเปิดแล้วได้นะ
มีทั้งห้าตัวเลยเหรอ
เดี๋ยวพ่อค้าขอซื้อตัวซื้อคืนตัวละห้าพันนะ โอเคไหม
ไม่โอเค
โอ้โห คุ้มจะตายนะแม่อูเนาะ
ใช่
อ่ะ เอาตังค์มาเลยครับผม ใครมีเงิน
มีเงินไหมไปหาเงินมา
เอาเงินมาเลย เอาเงินมาเลย ในเก๊พ่อเอ็มน่าจะมีอยู่มั้ง ค่อยๆนะคะ ระวังสาย
A few moments later.
แล้วเจ๊จันมาเพียบเลยค่ะชนอันเลยค่ะ
สองอะไรนะคะ
ชนอันนึง
สองใบลูก
สองอัน สองใบเลยเหรอ โอ้ยหืมเดี๋ยวนะอ่ะแล้วเราอะได้ไหมอะ
พ่อหนูไม่ให้อะดิ
พ่อพ่อเราน่าจะเป็นคนที่ขี้งกใช่ไหมคะ
พ่อเรานี่ทำไม อย่าไปว่าเขาเลย อย่างน้อยเขาก็จิตใจดีนะโอ
นี่ค่ะอุ้้ยแล้วทำไงนี่ได้แต่นั่งมอง
แล้วคนนี้ไม่ได้อะหนูจะแบ่งเขาไหมอะหนูมาด้วยกันเหรอรู้จักกันไหมเนี่ย
ไม่รู้จักใช่ไหม
รู้จักไหมหนูจะแบ่งเขาไหมแบ่งแล้วเหรออ้าวใจดีจังอ่ะเดี๋ยวพ่อค้าเก็บก่อนนะ
ใจดีจัง
อ่ะเดี๋ยวพ่อค้าเก็บก่อนเฮงเฮงเฮงเปิดบิลอ่ะเลือกอันไปคนละกล่องเลยครับ แกะเลย
เอ้าเฌอเบ็ทมองแล้วว่า
เอาเอาเจ้าของเขายังไม่หยิบให้เลยคนออกตังค์อ่ะ
เจ้าเขามีคนเหมาไปแล้วค่ะ เราเราแค่นั่งดูก็พอนะ
เรารอก่อนนะหยิบเลยค่ะหยิบเลย
โอเคไหม เรานั่งดูอย่างเดียวนะ
อ่ะเอากล่องไหนคะ
อุ้ยหน้าเจือนเลย
กล่องไหนคะกล่องตรงนี้ค่ะ
ถ้าจะร้องไห้แล้วเนี่ยว่าเอ็มเสียใจ
อ่า เดี๋ยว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 ให้เจ้าของเขาหยิบให้นะอ่ะอ่ะหนูหยิบให้พี่เขาหน่อยไหมล่ะพี่เขาอยากได้กล่องไหนถามพี่เขา
อ่ะ ให้เขาจับเฉยๆให้พี่เขาจับหน่อย
ฮะพี่เขาอยากได้กล่องไหน อ่ะเอาโอเคไหนมาแกะเลยนะ
ให้เขาแกะด้วยเหรอ
โอ้ใจดีจังเฮ้ยมันจะมีที่แกะนะคะ
ใจดี
น้องๆนะอย่าซื้อผิดนะคะ มันจะมีเนี่ยที่แกะอยู่นะคะ
นี่นี่
เอาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้เห็นปะเห็นล็อกอยู่ตรงนี้
นี่
มันจะมีติ๊กเกอร์เราดูได้นะว่าจะ rare หรือไม่ rare นะ
ไม่ใช่ติ๊กเกอร์
มันจะเป็นเป็นการ์ดเป็นการ์ดครับ
มีติ๊กเกอร์
อ๋อ
พูดพูดดีๆนะเราเนี่ยเงินซื้อก็ไม่มีอ่ะพูดดีๆ
ด้วยเหรอ เกอร์ด้วยเหรอ
เอ
นะ
อ
ใครเปิดก่อน ใครเปิดก่อนทีละคน
ไม่มี หนูเปิดก่อน
ให้พี่เปิดก่อนเหรอ ไหนขอดูซิ
พี่เปิดก่อน
อุ้ย
เฮ้ยอุ้ย
โอ
เฮ้ย้ทำไมได้อะไรด้วยอ่ะ
ตัวแลปะเนี่ย
ไหนขอดูการ์ดหน่อยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีอันนี้ด้วยอ่ะเฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงดูก่อน
ไดโนเสาร์
มันมีมีอ่ะ
ตัวเด
ไดโนเสาร์หรือเปล่าพ่อเอ็ม
มีปะอ๋อ มันเป็นฐานฐานมาให้เหยียบอ่ะแกะสิแกะสิแกะสิ
คนเดนะ
นี่
แกะสิ
อะไร
มันใช่สีเดียวกันไหมอ่ะเอาไม่ใช่ได้ตัวนี้ไม่ได้ตัว
อ่ะแกะสิแกะสิแกะแกะแกะอ่ะ
โอ้ไดโนเสาร์
โอ้เป็นสีสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยเราลองแกะแกะดูสิอ่ะแกะเลย
มา อุ้ยอุ้ยนี่กล่องพังยับเยินเลยค่ะ
โอ้นี่ก็ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นสีทอง
ไม่เคยมีสีทองนะ
เฮ้ยขอดูการ์ดหน่อย
มีสิเยอะแยะเลย
ขอดูการ์ดหน่อย
ไม่ใช่อ๋อ
นี่ไง
นี่ตัวนี้
เฮ้ย ตัวนี้
ทำไมคนนี้เขาตกใจง่ายจังอ่ะ
ตัวนี้ทำไมอ่ะทำไมดูตื่นเต้นจังอ่ะลูก
ต้องดูตัวข้างในสิ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
ขอดูขอดูชื่อหน่อย
เอาแกะแกะสิ
มันมันมันไม่บอกสีอะดูดิ
โอ้อันนี้เป็นชีสทอง ชีสทอง
ใช
แต่อันนี้มั่นเป็นชีสสีอะไรอ่ะ
ไหนลองแกะสิโอ้ยไหนขอดูตัวหน่อยสิ
โอ้ยน่ารัก
อุ้ยเมียว
เมียวเมีย
เมียวไหนขอดูหน่อยโอ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เมียวเมียวมอนนี่อ้าว
เยี่ยมอ่ะ
อ่ะน้องก็หยิบต่อเลยครับ
น่ารักอ่ะ
หยิบต่อเลย
เอาอันนี้กัน
หยิบเลยครับได้สุ่มนะไอ้ตัวนี้ล่ะแล้วตัวนี้น่ารักไหม
น่ารักพ่อเอ็ม
โอ้ยน่ารักไหมเนี่ย
ไดโนเสาร์น้อย
ไดโนเจ๋า
น่ารักอะไม่เห็นมีตัวอวกาศเลยอ่ะ
อันนี้คือชีน้องแมว
เออ
เออ
ชีน้อง
ไอ
เอาแกะเลยค่ะ แกะเลยค่ะ
โอ้ขอพ่อค้าซื้อต่อกล่องได้ไหม
เออ
ให้พ่อค้าแกะหน่อยได้ไหม
ได้
พ่อ
ได้ค่ะ
แต่ต้องให้นะคะ
พ่อค้า พ่อค้าขอดูหน่อยนะ เมื่อกี้ได้แมวเงินไปแล้ว
อุ้ยได้
เฮ้ยหมายเลขสิบสองโอ้ยได้มอลลี่ผู้หญิง
ให้มอลลี่ผู้หญิงเหรอ ขอดูหน่อย
อู้
หมายเลขสิบสอ
ตัวไหนอ่ะ
ง
นี่
นี่ตัวนี้นะคะ
ผมผู้หญิงผมแดง ผู้หญิงผมแดง
ไม่ใช่ผมฟ้าเหรอ
หมายเลข
ผมแดงผม
ฟ้าสีฟ้า
นี่อันนี้ได้สีอะไรอ่ะ
ผมแดงหมายเลขสิบสองสีแดง
โอ้ยออมเล็ตได้มา นี่นี่อันนี้นี่ออมเล็ตได้อันนี้นี่
อ่ะ
นี่ออมเล็ตได้ตัวนี้
เดี๋ยวพ่อค้าจะเลือกแล้วนะ
คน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 
อุ้ยอุ้ยดูดิบอกแล้วหัวแดงเห็นไหม
ใช่ไหม
อ๋อ หัวแดง
อุ้ยมีเลี้ยงหมาด้วยอ่ะอ่ะ
มันมันอะมันไม่เหมือนกันนะว่าเอ็ม
น่ารัก ของเฌอเบ็ทอันไหนอะลูก ขอการ์ดด้วยเฌอเบ็ทนั่งดีๆลูก
ต่อไปเอาอันนี้
มันมีมันมีบล็อกด้วยแม่อูมันมันมีกล่อง
นั่งดีๆนี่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 
เนี่ยมันต้องมีกล่อง
นู่นไงกล่องอันนี้ไงลูก
กล่องนี้ หมายเลขสิบสองเลี้ยงหมาด้วยน่ารักจัง
ไม่ได้สิบห้าไม่ได้สิบสี่ไม่ได้สิบหกไม่ได้สิบเจ็ดไม่ได้สิบเก้าไม่ได้หนึ่งสิบ
อันนี้มันต้องวางด้วยป่ะ นี่นะออมเล็ตได้อะไรคะ
ไม่ได้ปูแมวไม่ได้
ออมเล็ตได้หมา
ไม่ได้ตัวแหลก
ตัวเดียว ไม่ได้ให้เยวไม่ได้แมวคนเดียวหรือเปล่า
ไม่เราไม่ได้ตัว secret ในออมเล็ตวางนี้ล่ะ
อ๋อแล้วการ์ดหายไปไหนอ่ะ
นี่
ดูดิ ดูดิ
ออมเล็ตวางอันนี้ให้ด้วยค่ะ
ตีตีแม่โอมันได้จริงเนี่ย
ขอดูหน่อยพี่เบส
เออออมเล็ตวางอันนี้ให้ด้วยค่ะออมเล็ตวางนี้ให้หน่อยเฌอเบ็ทนั่งดีๆนะคะลูก
อ๋อไม่ใช่ขอเด เจ็บมาแค่เหมือนกัน
ได้ไหมพ่อเอ็มได้ไหม
ขอเดมองตัวนี้ มาที่เหมือนกันเดี๋ยวตัวตัวนี้
พ่อเอ็มแกะไปแล้วเหรอ
อะไรอะคะ
ไม่มีอะไรค่ะหาตัวแลอยู่ค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ เจอไหมพ่อเอ็ม
เฮ้ยน้องเชน้องเชเบตให้หยิบให้พี่เขาดีพี่เขาหยิบเองหมดแล้วนะ
เฌอเบ็ทมันมีตัว
อ้าว
พี่แกะหมดแล้วน้องไม่ได้แกะเลย
เออ
เออเดี๋ยวไปอย่างนึงหนูเก๋นะ
อืมจะขอก่อนสิขอก่อ
หนูแกะช้า
เพราะว่าหนูเป็นคนคนเอาเงินมาให้
นสิ
เหรอ
ใช่เป็นเจ้าของอ่ะ เจ้าของโดนแย่งหมดเลย
ไหนออมเล็ตได้ตัวไหนคะ
เป็นม้า ไม่ใช่ตัวเลย
ได้ตัวไหนคะลูก
ได้เป็นม้าเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้ยังไม่ดูการ์ด
ม้าตัวสีน้ำเงินอันนี้ใช่ไหม
อันนี้ยังไม่ดูการ์ดอันนี้ยังไม่ดูการ์ด
ไม่ใช่สีน้ำเงินอยู่นี่
เดี๋ยวแม่อุคดูหน่อย
เฮ้ยหมาเฮ้ยตัวหมาโยกน่ารักอะ
น่ารัก ไม่ใช่ติสีเขียวเหมือนเดิมอุ้ยออมเล็ตใจเย็น
เอ้าโอ้ยโยกเบาๆสิ
ออมเล็ตไม่ต้องโยกลูก
จะแกะแล้วนะครับจะแกะแล้วนะครับ ยังไม่ได้ดูการ์ดนะครับ
มันโยกได้จริงนะ
ไม่ต้องโยกนะออมเล็ต
มาแล้วครับ ตัวเทาครับ
เฮ้ยช่วย
ตัว
อ๋อ มันเป็นตัวนี้พ่อเอ็ม
โอ้ยเฮ้ยนี่ตัวเทาสองตัวเลย
นี่สองตัวเลยพ่อเอ็มได้ตัวตัวขวานะคะเฌอเบ็ทได้ตัวซ้ายนะ
ตัวเทา อ่าฝากเก็บหนะครับ
ฝากเก็บหน่อยอุ้ยน่ารักมันลี่ตัวนี้
ตัวเทาตัวเทา
มาเฌอเบ็ทมาลูกเอาการ์ดมาด้วยค่ะ
เอาแล้วหายไปไหนอ่ะ
ออมเล็ตทำหายเหรอ
เนี่ยเอาผม
นี่ค่ะ
เออ น่ารัก
น่ารั
อันนี้เป็นแบบ
ตัวเทาสวยอ่ะ
สวยเนาะนี่สวยนะแล้วก็ว่ามันเขาน่ารักอยู่
กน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 จะไปค่ะ
ออมเล็ตออมเล็ตออมเล็ตต้องเบาหน่อยนะลูกนะเฌอเบ็ทนั่งดีๆค่ะลูก
อืม
อุ้ยอุ้ยรู้นั่นดีๆอะค่ะ
อันนี้ให้น้องบ้างให้น้องบ้างให้น้องบ้างอืมแย่งน้องแกะหมดเลยอ่ะ
ให้น้องให้น้องหมดเลยลูกออมเล็ต
เอ้ามันมีรอยแกะอ่ะ
ตูม อ้าว
พ่อเอ็มดูหมดแล้วอะดิ
เอาไปคืนเขาเลย
เอาออมเล็ตถ้ามันอย่างนี้ต้องเอาไปคืนไหม ได้ตัวไหนลูก
ได้แมว
หมายเลขเก้าสี
แมวทอง
แมว
เขียว
เมื่อกี้แมวแมวเงินแมวทอง
ทอง อ๋อแมว
ก็แบบดูอะดิ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดเลยมันมันเป็นอย่างนี้
เออพ่อเอ็ม พ่อเอ็มแอบดูเฌอเบ็ทอย่าลืม อันนี้ของอันไหนคะ
หุยน่ารัก
ตัวนี้ตัวไหน
นี่
ไม่ได้ตัวเลย
ได้ตัวไหนพ่อเอ็ม
นี่น้องเบ็ด
อ๋อ ได้ตัวนี้ ตัวซ้าย
ไม่ได้ตัวแรเลยค่ะสรุป
เนี่ยได้ตัวซ้ายนะ ไม่ได้ตัว rare แล้วพ่อเอ็ม
วินเทจมากเลยดูดิ
เออวินเทจมากเลยน่ารัก
อ่ะ แล้วกล่องสุดท้ายของน้องเชเวตนะครับ
แกะยังอันนั้นน่ะ
ขอให้คนได้เป็นนะ
ขอให้ได้ตัว secret ใช่ไหม
ตัวที่
ขอร้องเถอะ
ขอร้องไม่ได้หลงคนนี้
น่ารักนะแมวมอลลี่ตัวนี้
เออ น่ารักเนาะอ้าวออมเล็ตแกะอันนี้ให้แม่อุ้นหน่อย
บาคิดว่าโบนี่ตัวไหนน่ารัก
ไม่รู้ค่ะลูก
อันนี้ค่ะใช่จะพูด
น่ารักหมดเลย
เบาๆหน่อยฟังเบาๆรุนแรงนะไม่ถนอมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแฮร์รี่ของของออมเล็ตมาทุบกันนะ
เบาๆค่ะลูกออมเล็ตออมเล็ตดังมากเลยนะออมเล็ตทำแรงมากเลย เออ
ไม่เอา
เอาแฮร์รี่ออมเล็ตมาทุบเลยดีกว่า
เพราะว่าออมเล็ตรุนแรงกับของน้องมากเลย เดี๋ยวเราไปหยิบ
ไม่รุนแรง
นี่ไม่โอซูมดูเลยเดี๋ยวจะจับของออมเล็ตมาทุบเล่นกัน
เนี่ยของออมเล็ตอยู่เนี่ยนะเนี่ยของออมเล็ตนะคะ
ค่ะ สิบช้อน
เนี่ย
เฮ้ย
หมายเลขสิบสองหัวฟ้า
นี่ของออมเล็ตนะ
แม่โอหัวฟ้ามาแล้ว
หัวฟ้าคืออันไหน
หมายเลขสิบสองไง
ย่ามเบิ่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 ม
ผู้หญิงหัวฟ้า
เอ้าหัวฟ้า
ย่าม ย่ามเบิ่มเบิ่มเบิ่ม
หัวฟ้า
ข้างบน
อ๋อ หมายเลขสิบสองที่อยู่คู่กับอันนี้ใช่ไหม
นี่
อืม อันนี้นะคะนี่
นี่หัวฟ้าหมวกฟ้า
อันนี้อันนี้
หาแมวอีกแล
ผู้ผิดหมวกฟ้าเลี้ยงหมาเลี้ยงหมา
้ว
หมาออมเล็ตจัดให้แม่อุ้นหน่อยดี นี่นะ แกะกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอเดเดีย
นี่ครบเซตแล้ว
โอ้ น่ารัก เอาการ์ดมาด้วยค่ะลูก เอาการ์ดมาด้วย เดี๋ยวแม่อุ๊ดจัดให้นะคะ ทุกคนเอามาให้ดู
อ่า
สรุปเราไม่ได้ rare เลยสักตัวหนึ่งเนาะ
หมดแล้ว
ขายหมดแล้วนะคะแกะเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า อ่าได้เงินละนี่
ทำไมออมเล็ตยังหน้าบึ้งอยู่เลยอ่ะพ่อเอ็ม
อืมไม่ได้ตัวแรเลย
ไม่ได้ตัว rare เลยเนาะสองกล่องไม่ได้ตัว rare เลย
อ่ะทุกคนทุกคนชอบตัวไหน
ใช่แบบนี้
นี่นะ
เอาเลยชอบตัวไหน เอาเลยชอบคล้ายๆพ่อเอ็มเลย
แม่อูก็ชอบตัวนั้นเหมือนกัน
พ่อเอ็มชอบตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นโลกสวยกว่า
ไม่แม่อูชอบสีเทามากกว่า
เหรอสีเทาก็เท่ดี
ใช่ น่ารักเนาะน่ารักทุกตัว
เออน่ารักเลย
ไม่ใช่สีดูชอบตัวนั้นเอาวกาศ
แต่พ่อเอ็มขอติคอนี้อย่างหนึ่งนะ
ทำไมพ่อเอ็ม
มันไม่ค่อยหลากหลาย มันจะสอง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 
เออสองสอง
ใช่
มันน่าจะ
เวลาจัดต้องจัดสลับให้มันสวย
ใช่ค่ะ
เนาะ
ๆเดี๋ยวรอบหน้าเพิ่มจะเล็งคอต้นไม้ไว้ละที่ออมเล็ตจะเอาอะ
อยากได้เบ baby มอลลี่
กล่องสีขาวอะเนี่ยออมเล็ตไปเอาแฮร์รี่พอต
กล่องอะไรไอมู่เหรอ
เออตัวตัวตัวผู้ชายอะใช่
เขาเรียกว่าตัวอะไร
ตัวผู้ชายแต่ไม่ใช่ดูมู
ไอมู่หรือไอไอโลโลโคโลโลอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวโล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 ไอตัวซ้ายอะ
อ๋อ
เนี่ยเออตัวนี้อันนี้อันนี้ไอมู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไอมู่
น่ะ ดูโม่
อันเนี้ยอันเนี้ยโคโลโลอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่รู้จักเหมือนกัน
โคโลโล
อันนั้นดาบูบู
นี่อ่ะ
ดาบูบู
เนี่ยนี่ baby baby มอลลี่อันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มอลลี่
ตุ๊กตาเฉย
อันนี้ไอ้นินจาเนี่ยนินจาเนี่ยอ่ะชื่อมันยาวๆไอ้ตัวเนี้ยไม่
น่า
เห็นได้
รู้จัก
รักเนาะ
นินจาด้วย
น่ารักอ่ะนี่ทุกคน
แต่ตัวที่ดัง ๆ แล้วก็ของขาดเยอะคือตัวนี้เขาฮิตกัน แต่ว่าเราก็ไม่ตามมันแพง
ลาบูบู ลาบูลาบูลาบูบู
ลาบูบู ตัวเขาสะสมกันเลยนะตัวนี้ ไม่ใช่ลาบูบูตัวที่มันเป็นพวงกุญแจนะพ่อเอ็ม
เอาไป ได้ตังค์แล้วได้ตังค์เอาไปเก็บก่อน
เอาไปเก็บก่อน
อันนี้ของปลอมของปลอม
ของปลอมนะ โอเคนะคะ มาทุกคนนั่งลงพ่อเอ็มปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
ครับอ่ะฝากกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
กด subscribe ถ้าชอบคลิปของช่องเฌอเบ็ท
ฟัน
ฟันนี
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
นี่ดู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 
น่ารักมากเลยออมเล็ตเคลียร์บ้านให้แม่อุ้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Okay.